สวัสดีค่ะ พบกับจำปูนนะคะ วันนี้ขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงอร่อยอร่อยเมืองเก่านะคะ วันนี้เราจะพามาชิมกับของหวานอร่อยอร่อยที่เมืองเก่ากัน แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องเข้าไปชมกันค่ะ ที่ร้าน STANG ค่ะ ค่ะตอนนี้คุณก็นั่งอยู่ในร้าน STANG แล้วนะคะ ตอนนี้คุณก็นั่งอยู่กับพี่พีทนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่พีทเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่ให้พี่พีทแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีทนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้าน STANG เปิดเป็นร้าน coffee shop แล้วก็เป็นสมูทตี้แล้วก็เป็นอาหารว่างเมนูแปลกๆที่ไม่ค่อยมีใครขายกัน
แล้วร้านนี้เปิดมานานยังคะ
ก็ประมาณ 4-5 เดือน แต่ว่าเพิ่งจะมาเปิดเป็นแบบว่ามีทั้งของว่างด้วย มีทั้งกาแฟ มีทั้งสมูทตี้อะไรด้วยก็คือเพิ่งจะ2-3 เดือนหลัง
ร้านนี้มีเมนูเด็ด เมนูพิเศษอะไรที่ลูกค้ามาแล้วชอบต้องสั่งกัน
ต้องสั่งเมนูเด็ดของร้านตอนนี้ก็คือเป็นเมนูเครปนะคะ
เอาอย่างนี้นะคะพี่พีทคุณขอสั่ง
โอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวสั่งให้เนาะโอเคเอาที่หนึ่งค่ะ
มาแล้ว
อันนี้เป็นเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุด Banana Choco Cornflake แล้วก็อันนี้เมนูเด็ดของร้านเลยค่ะ Coffee Herb หรือกาแฟสดมะรุมนั่นเอง
ตอนนี้เรามาอีกเมนูหนึ่งดีกว่า ก็ขึ้นชื่อของร้านนี้ด้วยนะคะ ซึ่งชื่อก็แปลกน่าทานด้วยอะไรนะคะพี่
สตรอเบอรี่พริกเกลือ
สตรอเบอรี่พริกเกลือ
ใช่แล้วปกติคนไทยชอบทานผลไม้กับ
พริกเกลือ
อะไรแปลกๆพริกเกลือ
ตอนนี้ก็เอาทั้งผลไม้ทั้งพริกเกลือมาอยู่ในน้ำปั่น
ใช่แก้วเดียวกันใช่
น่าทานมาก เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมกันอร่อยมากๆ คือมันมีทั้งสตรอเบอรี่แล้วมันก็ได้กลิ่นพริกเกลือด้วยนะ เหมือนทานสตรอเบอรี่จิ้มพริกเกลือจริงๆอ่ะ แต่ว่ามันเป็นน้ำอ่ะ มันกินง่ายกว่า เยอะอ่ะ อร่อยอ่ะ แปลก แปลกมาก อร่อยอ่ะ จริง เด็ด
อันนี้เป็นเมนูฝรั่งแช่บ๊วยสมูทตี้ค่ะ ทานแล้วชื่นใจมาก
ชิมต้องชิม
ชิมชิม
ชื่นใจจริงๆ <laughs> ขอใหม่เลยแรงไปหน่อยอ่ะ ชื่นใจจริงๆค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำฝรั่งนะคะมีบ๊วยด้วย รสชาติก็จะแบบ หวานๆเปรี้ยวนิดๆแต่ว่าไม่เปรี้ยวมากคือรสชาติไม่เคยทานนะคะแปลกแล้วก็อร่อยด้วยนะ น่าลองนะคะถ้าเกิดว่าใครมาแล้วไม่กล้าสั่งทานเนี่ย เสียดายนะคะลองดูลองสั่งทานดูอร่อยจริงๆกาแฟมาลง คือต้องสั่งเพราะอยากรู้จริงๆ
EF
confirm ค่ะทานได้อร่อยแน่นอนถ้าเกิดคอกาแฟเนี่ยชอบแน่นอนเลยเพราะว่า มัน หวานหวานปนขมๆนิดๆนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเพื่อสุขภาพด้วยนะว่านะถ้าสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟนะคะถ้าทานแบบเนี้ยได้สุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าดีกว่าทานพวกกาแฟซองอันนั้น สุขภาพก็ไม่ได้เนาะอันเนี้ย สุขภาพด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ชอบกาแฟด้วยนะคะอยากให้มาลองกินดู สำหรับนี่นะคะเม็ดมารุมตอนแรกคุณเข้าใจว่า ซื้อแบบสำเร็จมาชงกับกาแฟหรือเปล่านะคะแต่ว่าที่ร้านนี้นะคะใช้มารุมจริงๆเลยมารุมสดๆเลยใช้
อันนี้เป็นแบบว่ายังไม่ได้แกะ
เป็นมารุมตอนที่ยังไม่ได้แกะนะคะเป็นแบบนี้ แล้วแกะแล้วนะคะก็จะเป็นเม็ดนี้ ที่นี่ใช้ของสดเลยจริงๆนะคะไม่ได้ใช้ของสำเร็จอะไรเลยเพื่อสุขภาพจริงๆเลย เป็นไงคะกับเมนูอาหารที่พี่พีทแนะนำมาน่าทานทั้งนั้นเลยและก็ขอรับรองเลยว่าอร่อยจริงๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่พีทมากเลยนะคะที่ให้ปูนได้มาชิมของอร่อยอร่อยใจกลางเมืองเก่าแห่งนี้นะคะแล้วก็แถมบรรยากาศร้านเนี่ยก็ สวยน่ารักด้วยนะ นักเรียนตอนเย็นนักเรียนนักศึกษาตอนค่ำๆเดี๋ยวเขาจะเปิดมีไฟใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีไฟค่ะ
สวยบรรยากาศดีมากค่ะถ้าเกิดว่าแวะมาผ่านมานะคะก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะผ่านมาก็ลองแวะชิมดูแล้วรับรองติดใจนะคะเดี๋ยวเราให้พี่พีทฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่จะแวะมาทานกัน สักนิดหน่อย
ก็ อยากจะแนะนำนะคะกาแฟสดตอนนี้ใครๆก็ชอบทานกาแฟสดกันแต่ว่า กาแฟมันมีคาเฟอีนมันมีโทษมากกว่าประโยชน์ก็คืออยากจะให้หันมาทานเป็นพวกสมุนไพรหรือว่า อย่างที่เราทำขึ้นมาเป็นกาแฟมารุมเนี่ยมันช่วยต้านมะเร็งด้วยก็คือต้านกันเองจะได้ไม่เป็นสะสม มากด้วยเนาะแล้วก็ส่วนอาหารพวกนี้นะดูราคาไม่แพงเลยนะคะ
ใช่ อันนี้
หาทานยากนะ
confirm นะคะ เพราะว่าราคาอาหารเนี่ยแต่ละอย่างน่าทานนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 30 บาทถึง 60 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแวะมาได้นะคะรับรองไม่แพง แล้วก็คุณภาพด้วยอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่พีทมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วขอขอบคุณร้าน STANG ด้วยนะคะ ที่เราได้มาชิมของอร่อยๆในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ปุณต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ